สวัสดีมีโชคชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะครับ ตามวิถีการโคจรของดาวก็ถือว่าความเจริญความสุขต่อเนื่องมาจากเดือนที่แล้วพึงมีนะครับ ตามวิถีดาวโคจรดีมากๆต่อดวงชะตา ดาวประจำราศีเกิดก็คือพระศุกร์ในช่วงต้นเดือนนี้ ยังโคจรอยู่ที่เรือนสุภะนะครับ หมายถึงศีลธรรมจรรยาการเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้านาย แล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะครับ ในวันที่ 7 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม พระศุกร์จะโคจรเข้ามาที่เรือนกัมมะ แล้วก็เป็นราชาโชคด้วยนะครับ อุจจาวิราชราชาโชคโฉลเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า ทั้งอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเป็นโอกาสอันดีมากๆของชาวลัคนาราศีตุลที่จะมีความสุขความเจริญมีความก้าวหน้าในชีวิตหน้าที่การงานจะมีความราบรื่นสำเร็จสมหวังนะครับ พระศุกร์โคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์ได้คู่สมพลเกื้อหนุนให้มีพลังส่งเสริมชีวิตมากยิ่งขึ้นนะครับ มีความก้าวหน้ามีความเจริญมีหน้าที่การงานที่มั่นคง พระอาทิตย์คือดาวประจำราศีสิงห์ซึ่งเป็นเรือนลาภะแปลว่ารายได้ลาภผลประโยชน์ต่างๆนะครับ โคจรเป็นมหาจักรในช่วงต้นเดือนถึงวันที่ 17 สิงหาคมนะครับ พอพระศุกร์เข้ามานี่ก็ถือว่าส่งเสริมเติมพลังกันดีมาก นี่คือความเจริญรุ่งเรืองกันเต็มที่นะครับ แต่พระอาทิตย์นั้นก็เล็งกับพระเสาร์อยู่นะครับ หมายถึงความเดือดร้อนวุ่นวาย ความอยู่ไม่นิ่ง การจัดการเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องนะครับ รถราพาหนะต่างๆ พระศุกร์เล็งกับพระเสาร์อันนี้เป็นดาวคู่ศัตรูนะครับ หมายถึงความขัดแย้งกับใครครับ กับบรรดาญาติพี่น้อง กับบรรดาครอบครัว หรือจะมีความราบรื่นสำเร็จสมหวังอันใดขึ้นมา ก็จะมีเหตุถูกฉุดรั้งไว้นะครับ ถ้าใครที่ยังมีเคราะห์กรรมอยู่กับบรรดาญาติพี่น้อง ก็ควรทำบุญอุทิศให้แก่บรรดาญาติทั้งหลายในภพภูมิที่แล้วขออโหสิกรรมกัน แล้วก็ญาติพี่น้องในปัจจุบันก็อโหสิอภัยอย่าได้ถือโทษโกรธกัน ถ้ามีพ่อมีแม่อยู่มีโอกาสก็กราบขอขมากรรมต่อท่าน เพื่อมิให้มีบ่วงกรรมผูกพันรัดรึงไว้นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหนักๆก็จะกลายเป็นเบาลง พระศุกร์นี่ก็จะทำงานเด่นเต็มที่เป็นราชาโชคในเรือนกรรมะ ความก้าวหน้าราบรื่นสำเร็จสมหวังในหน้าที่การงานก็จะมีนะครับ วันที่จะพบความขัดแย้งทั้งเรื่องของญาติพี่น้องรถราพาหนะที่อยู่อาศัยหรือสถานที่ประกอบการมีเหตุเสียหายไม่ราบรื่น ก็คือวันที่ 13 14 15 นะครับ ในเรือนนวางพระศุกร์จะโคจรร่วมกับพระเสาร์พระเสาร์พักองศาถอยหลังในเรือนนวางอยู่ที่เรือนวินาศนะครับ อาจจะมีเหตุ ทำให้เกิดความเสียหายเรื่องของรถราพาหนะ ความเดือดร้อนจากญาติพี่น้อง ความเจ็บไข้ได้ป่วยของญาติ และความถดถอยท้อถอยของตัวเองด้วยนะครับ วันที่ 13-15 อันนี้ก็ต้องตั้งสติก็จะพ้นผ่านไปได้ด้วยดี วันที่ 1 สิงหาคมตั้งแต่ตี 5นะครับ ดาวพระพุธนะครับ ซึ่งทำหน้าที่2อย่างคือดาวประจำเรือนสุภะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ศีลธรรมจรรยาความเจริญก้าวหน้าในชีวิตคนต่างชาติก็ได้นะครับ เข้ามาที่ราศีสิงห์เรือนลาภะแปลว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่บุญกุศลความดีงามมาให้เป็นโชคลาภผลนะครับ วันที่ 1 จนถึงวันที่ 21 สิงหาคมจะมีโชคลาภผลจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกื้อหนุน แต่ขณะเดียวกันพระพุธก็ครองราศีกันซึ่งเป็นเรือนวินาศนะด้วยนะครับ ในที่นี้ก็จะหมายถึงสิ่งที่ถูกปิดบังซ่อนเร้นนะครับ หรือคนที่คอยเกื้อหนุนอยู่เบื้องหลังจะมาให้โชคลาภผลนะครับ ถ้าวินาศนะหมายถึงสิ่งที่ทิ้งไปถูกปิดบังซ่อนเร้นไว้ ถ้ารื้อมาจัดมาทำนะครับ มาแปลงสภาพก็จะทำให้เกิดโชคลาภผลได้เช่นเดียวกัน ถือว่าพระพุธโคจรดีให้โชคลาภผลต่อชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับ ในช่วงต้นเดือนนี้ดาวในเรือนระหว่างมารุมมาตุ้มกันอยู่ที่เรือนการเงิน หมายถึงเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเงินหมุนเวียนใช้จ่าย แล้วก็เรื่องของ การประกอบอาชีพแสวงหารายได้นะครับ มีดาวพระอังคารในเรือนนวางนี่เป็นเกษตรนะครับ ในราศีจักรก็เป็นเกษตร ถือว่าพระอังคารมีพลังที่เข้มแข็ง แปลว่าจะมีเงินก้อนโตนะครับ พระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวลาภะเข้ามาร่วมด้วย ก็ได้แบบไม่คาดคิด มีพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวแห่งเพื่อนพี่น้องและเป็นดาวอรินะครับ ก็ถือว่าเพื่อนพี่น้องกัลยาณมิตรเข้ามาสนับสนุนเกื้อหนุนด้วยมาแวดล้อมห้อมล้อมนะครับ แล้วก็มีโอกาสมีเงินมีทองใช้หนี้ใช้สินได้ด้วย แต่ว่า มีดาวพระราหูเป็นมหาอุดเข้ามาร่วมด้วยนะครับ พระราหูในราศีจักรโคจรเป็นราชาโชคในเรือนปัตตนิ พระราหูนี่คือดาวประจำเรือนปุตตะ ปุตตะคือลูกหลานบริวารหรือการเสี่ยงโชคก็ได้นะครับ โคจรเป็นเทวีโชคอยู่ที่เรือนปัตตนินั้นก็หมายความว่าลูกหลานบริวารการเสี่ยงโชคจะเข้ามาเกื้อหนุนนะครับ เพศตรงข้ามก็จะให้โชค พระราหูเป็นมหาอุดนะครับ ในเรือนการเงินแปลว่าจะได้เงินก้อนใหญ่ ได้มาไม่คาดคิดแต่พระอาทิตย์ร่วมอยู่ด้วยนะครับอาทิตย์คือดาวลาภะดับครับพระอาทิตย์ร่วมกับราหูมฤตยูนี่คือเหตุต้องจ่ายต้องเสียนะครับมีทั้งดีและร้ายในเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นใครอยากจะมีโชคลาภผลนะครับตอนนี้ก็ ควรจะจ่ายควรจะเสียก่อนเสียเรื่องอะไรครับมีโอกาสไปบริจาคเลือดหรือบริจาคทรัพย์สงเคราะห์บุตรหลานบริวารแล้วก็อุทิศบุญให้ แก่บรรดาลูกหลานบริวารญาติพี่น้องทั้งหลายนะครับขออโหสิกรรมแล้วก็ขอพรให้มีโชคลาภผลโอกาสถูกรางวัลใหญ่ได้ลอตเตอรี่ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ยิ่งในช่วงต้นเดือนพระเกศก็เข้ามาเสริมที่เรือนปุตตะโอกาสที่จะมีโชคลาภผลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณแล้วก็ บรรดาผู้ที่มีอายุน้อยกว่าก็มีนะครับ แล้วในวันที่ 9 พระเกศก็จะเข้ามาร่วมกับพระเสาร์ที่เรือนพันธุนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณพระสงฆ์องค์เจ้านะครับเข้ามาเกื้อหนุนญาติพี่น้องบ้านเรือนรถราพาหนะถ้าเพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมโชคเสริมลาภก็อัญเชิญพระเข้ามาในบ้านมาประดิษฐานกราบไหว้บูชานะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนี่ก็ยังมีความผันผวนเปลี่ยนแปลงกันอยู่นะครับก็จะใส่ใจเรื่องลูกหลานบริวารกันซะมากกว่าแต่ว่าพระอังคารก็เป็นเกษตรอยู่ที่เรือนปัตตนินะครับก็ถือว่ามีรักที่เข้มแข็งดีแต่ว่ามีมฤตยูราหูร่วมด้วยย่อมมีความผันผวนอยู่พอสมควรนะครับในวันที่ 10 สิงหาคมพระอังคารจะย้ายเข้าสู่เรือนมรณะถ้าเรื่องของความรักก็ถือว่าโอกาสที่จะได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นหรือการพัดพรากกันก็มีสูงนะครับ แล้วก็อังคารซึ่งเป็นดาวประจำเรือนกดุมภะทรัพย์สินเงินทองด้วยจะเป็นประเกษตรในเรือนมรณะระวังทรัพย์สินเงินทองเสียหายไปหลายส่วนหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องของการพนันให้ระวังไว้นะครับแล้วก็ทรัพย์สินอาจจะเสียหาย ไปกับอุบัติเหตุหรือเหตุที่ไม่คาดคิดต่างๆก็ต้องระมัดระวังไว้ช่วงที่พระอังคารโคจรเป็นประเกษตรนะครับมีเหตุต้องเสียทรัพย์หรือทรัพย์นั้นไปเป็นของคนอื่นถ้าให้ดีก็ถ้ามีทรัพย์สินเงินทองโชคลาภอันใดจะต้องแปลสภาพได้เงินสดมาก็แปลงเป็นทองเป็นโลหะนะครับ จะเดินทางไกลไปต่างถิ่นตั้งแต่วันที่ 10 สิงหาคมเป็นต้นไปก็ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุต่างๆไว้ด้วย ส่วนในเรื่องของความรักในระยะนี้ก็ถือว่าอยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกลแล้วครับ อาจจะห่างกันบ้างเพราะเรื่องของภาระหน้าที่การงานการแสวงหารายได้เพื่อความมั่นคงของครอบครัวนะครับ ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นผู้ที่เป็นคู่ครองคนรักก็จะต้องเข้าใจและสนับสนุนคนที่รักด้วยนะครับ เพราะว่าในวันที่ 17 สิงหาคมโชคลาภผลจะปรากฏเด่นชัดมากขึ้นนะครับ ความมีชื่อเสียงก็ปรากฏแก่ชาวลัคนาราศีตุลเมื่อพระอาทิตย์ย้ายเข้าเป็นเกษตรในราศีสิงห์ ดาวเกษตรจะเผด็จออกซึ่งพื้นฐานว่าเรือนนั้นแน่นหนาไม่พาหมองนะครับ พระอาทิตย์เข้ามาเป็นเกษตรที่เรือนลาภะแปลว่าจะมีโชคลาภผลมหาศาลบังเกิดขึ้นมีความมั่นคงแน่นอน แล้วก็ในเรือนนวางวันที่ 17 18 19 20 พระอาทิตย์จะโคจรในเรือนปัตตนินะครับ การได้สัญญาการได้เอกสารการได้ยศได้ตำแหน่งเกียรติยศชื่อเสียงมีโชคลาภรายได้อัปเกรดชีวิตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งมีมาแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุล 17 สิงหาคมถึง 17 กันยายนโอกาสของคุณเรื่องโชคลาภผลนี่ถือว่าเด่นที่สุดในรอบปีนะครับ ยิ่งช่วงที่พระพุธโคจรร่วมด้วยแล้วก็จะเป็นเอกสารสัญญาที่ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเกื้อหนุนนะครับคนทางไกลต่างถิ่นมีออเดอร์มีสัมพันธ์มี ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้านายก็อำนวยลาภผลให้สนับสนุนส่งเสริมนะครับ สำหรับผู้ที่หวังการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีมากๆวันที่ 17 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับถ้าแรงสุดๆก็ 17 18 19 20 โดยประมาณนะครับ ถ้ามีสัญญาอันใดเข้ามาในช่วงนี้รับเลยทำเลยลงมือเลยจะประสบความสำเร็จสร้างเสถียรภาพให้เป็นอย่างมากครับ มองโดยภาพรวมชาวลัคนาราศีตุลนะครับถ้าสามารถระงับอารมณ์หุนหันพลันแล่นสัดส่ายของตัวเองให้เกิดความมั่นคงมีเสถียรภาพได้แล้ว ยศอำนาจวาสนาลาภผลการเงินการทองก็จะไหลมาเทมานะครับมีความก้าวหน้ามีความเจริญเป็นอย่างยิ่งในช่วงเดือนสิงหาคมส่วนวันที่ไม่ควรประมาทนั้นก็ได้แจ้งไปแล้วแก้เคล็ดแก้เคราะห์อะไรยังไงก็ลองไปพิจารณาดูเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาเพื่อความสุขความเจริญของครอบครัวนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยประสบความสำเร็จทุกประการที่ปรารถนาทุกท่านครับ สวัสดีครับ